สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง เคล็ดลับ จบของทำบุญ อธิษฐานรับพร เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ การจบของก่อนการถวายให้พระสงฆ์คืออะไร ในทางพระพุทธศาสนา มีความหมายว่า การตั้งเอาไว้ หรือตั้งใจกำหนดเอาไว้ เป็นบารมีหนึ่งของพระโพธิสัตว์ ดังนั้น การจบของก่อนถวายพระสงฆ์จึงเป็นการแสดงออก ถึงการตั้งใจของผู้ถวาย บางทีการจบของแต่ละคนอาจเป็นการกล่าวคำอธิษฐาน หวังให้อานิสงส์ของการถวายของแด่พระสงฆ์ในครั้งนี้ อำนวยให้สิ่งที่ปรารถนาสำฤทธิ์ผล หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านได้เมตตาให้ข้อคิดไว้ว่า ก่อนที่เราจะถวาย ให้จบมาเสียก่อนจากบ้าน เนื่องจากพอมาถึงวัด มักจะจบไม่ได้เรื่อง คนมากมาย เดินไปเดินมา จะหาสมาธิมาจากไหน เราจะทำอะไรก็ตาม ให้อธิษฐานไว้เลย เวลาถวายจะได้ไม่ช้า ไม่เสียเวลา บางคนก็ขอไม่รู้จบ ขอให้ตัวเองไม่พอ ขอให้ลูก ให้หลานด้วย จิตเลยส่าย หาบุญไม่ได้ การที่หลวงปู่ให้จบก่อนนั้น มีความประสงค์ ให้ตั้งเจตนาให้ดี บุญที่ได้รับจะมีผลมาก ญาติโยมได้กราบเรียนถามหลวงปู่ว่า ควรอธิษฐานอย่างไร หลวงปู่เมตตาตอบว่า อธิษฐานให้พ้นทุกข์ หรือขอให้พบแต่ความดีตลอดไปจนพ้นทุกข์ ถ้าเป็นบาลีก็ว่า สุทินังวะตะเมธานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานะปัจจโยโหตุ คนเราจะพ้นทุกข์ได้ ต้องพบกับความดี มีความสุขใช่ไหม ไม่ต้องอธิษฐานให้ยืดยาว เมื่อทำบุญแล้ว มักจะมีการรับพรจากพระ มีการกรวดน้ำ บางทีไม่ได้เตรียมไว้ ต้องวิ่งหากันวุ่นวาย หลวงปู่เมตตาบอกว่า ให้ใช้น้ำจิตน้ำใจของเรากรวดก็ได้ เขาเรียกกรวดแห้ง ไม่ต้องกรวดเปียก เรื่องการกรวดเปียก เขาเริ่มมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อถวายของพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านกรวดน้ำให้เปรต ญาติพี่น้องที่มาร้องขอบุญจากท่าน ตอนแรกท่านไม่รู้ เลยทูลถามพระพุทธเจ้า ที่เขาเรียกว่า ทุสนะโส คือหัวใจเปรตนั่นแหละ หลวงปู่ท่านตอบเพื่อให้คลายกังวลสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลากรวดน้ำ เช่น คนที่รีบใส่บาตรก่อนจะไปทำงาน ส่วนการอธิษฐานรับพรนั้น ท่านเมตตาแนะนำว่า ให้อธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขอรับพรที่ได้นี้ ขอให้ติดตัวข้าพเจ้าตลอดไป ในชาตินี้ และชาติหน้า แล้วก็อธิษฐานเรียกพระเข้าตัว เวลามีพิธีอะไร เช่น เวลาที่เขาปลุกเสกพระ เราก็สามารถรับพรจากพระองค์ไหนๆก็ได้ทั้งนั้น การสำรวมกาย วาจา ใจ เป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อมีพิธีกรรมทางสงฆ์ เพราะบ่อยครั้งที่ขณะพระให้ศีลให้พร ญาติโยมบางคนก็เริ่มคุยแข่งกับพระ เสียงโยมเมื่อรวมกันดังกว่าเสียงของพระเสียอีก ตนเองไม่ได้บุญยังไม่พอ แต่กลับสร้างความรำคาญให้ผู้อื่น เรียกว่าการขัดบุญที่ผู้อื่นพึงได้รับ นี่คือเคล็ดลับจบของทำบุญอธิษฐานรับพรที่หลวงปู่ดูพรหมปัญโญท่านได้เมตตาบอกเราไว้ค่ะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญร่วมกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ